ลาวนี่แหละโดย
ลาว แล้วนี่ล่ะ
สิบสองปันนา
สิบสองปันนา
ลือ
เผ่าลื้อ เห็นไหมหลวงน้ำทามีแบบหลายชนเผ่ามากๆเลย แล้วก็แต่งชุดแต่ละชนเผ่าเนี่ยงามหลายๆเลย ตอนนี้ผมอยู่ที่หลวงน้ำทานะครับ และตอนนี้ผมอยู่ที่ห้องว่าการแขวงนะฮะของหลวงน้ำทาครับ และณตอนนี้นะฮะได้มีพิธีฤกษ์งามยามดีนะครับ เราจะแห่ผ้ากฐินนะครับ ไปรอบเมืองครับ และขณะเดียวกันเราจะลงที่สวนสาธารณะนะฮะ แล้วเราก็จะเดินต่อไปเพื่ออัญเชิญผ้ากฐิน และณตอนนี้นะฮะก็มีทางด้านแกนนำนะไม่ใช่ไม่ว่าจะเป็นทางด้านแขวงนะฮะ แล้วก็ทางด้านส่วนกลางพรรคนะฮะก็ได้เข้ามานะฮะร่วมพิธี ถือว่าเป็นพิธีอันยิ่งใหญ่ครับ และเมื่อกี้ผมก็ได้เจอพระครูพระท่านหลายองค์นะฮะที่อยู่ที่วัดสามัคคีไซเนี่ยก็มาจากหลาย ๆ แขวงเหมือนกัน เพื่อมารับผ้ากฐินในครั้งนี้นะเป็นพระกฐินพระราชทานนะครับ ซึ่งจัดขึ้นครั้งแรกที่หลวงน้ำทาครับ แต่ว่ากฐินพระราชทานเนี่ยเกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้วนะครับ ร่วม สิบ ครั้งครับ ไปในแต่ละแขวงและจะเป็นอย่างนี้ตลอดไปนะฮะในทุกๆ ปีครับ และนี่คือความสัมพันธ์ระหว่างไทยลาวที่บางคนไม่ได้รับรู้มาก่อนนะฮะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเกิดขึ้นมานานมากแล้ว และยังคงเกิดขึ้นตลอดไปในทุกภาคมิติครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านประชาชนไม่ว่าจะเป็นทางด้านการทูตทางการนั่นคือหลาย ๆ ภาคส่วนครับ ที่ช่วยกันทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับลาวเนี่ยยังคงมั่นยืนตลอดไปครับ
กฐินพระราชทานที่เราทำในต่างประเทศเนี่ยเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับก็ ยี่สิบ กว่าปีแล้ว และประเทศลาวเนี่ยก็ถือว่าเป็นประเทศที่เรามีการจัดการกฐินพระราชทานตั้งแต่ครั้งแรกมาโดยตลอดเลยนะครับทุกปี เพิ่งมาหยุดตอนช่วงโควิดนะครับที่หยุดไปตอนนั้นหน่อย แล้วเราก็กลับมาอีกครั้งนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบสี่ ในการทอดกฐินพระราชทานเนี่ยในสปป.ลาว เราก็พยายามนะฮะที่จะกระจายไปในทุกแขวง เราก็จะประสานกับทางลาวว่าแต่ละครั้งเขาอยากให้เราไปทอดที่ไหนที่วัดไหนที่แขวงไหน แล้วก็จะมีการประสานงานและจริงๆทำล่วงหน้านะครับบางทีพูดง่ายๆจะเกือบปีเพราะการมาเตรียมการการมาดูสถานที่ และเราก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับในฐานะที่เราก็เป็นประเทศพุทธศาสนาด้วยกัน แต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยนะฮะกฐินพระราชทานเนี่ยก็เท่ากับนะฮะเป็นการถวายพระเกียรติพระมหากษัตริย์นะฮะสมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของไทยเราด้วย ที่ท่านก็ถือเป็นองค์นะครับที่อุปถัมภ์ศาสนาพุทธ เราทำมาต่อเนื่องเลย เริ่มเริ่มก็มีไม่กี่ประเทศ แต่พอตอนหลังๆเราเห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีที่จะเชื่อมไม่เฉพาะทางด้านศาสนาแต่ประชาชนกับประชาชนก็ขยายไปมากๆขึ้นนะครับไม่เฉพาะประเทศเพื่อนบ้านขยายไปถึงศรีลังกาบางปีก็มีไปเนปาลไปอินเดียหรือแม้แต่จีนซึ่งก็มีวัดไทยด้วย สำหรับคราวนี้นะฮะเรามาที่หลวงน้ำทาก็เป็นความ ตกลงร่วมกันนะครับระหว่างสมาคมไทยลาวเพื่อมิตรภาพและสมาคมลาวไทยก็ได้หารือและเห็นว่าคราวนี้เรายังไม่เคยมาจัดกฐินพระราชทานที่แขวงหลวงน้ำทาเลยคราวนี้ก็มานะครับที่วัดสามัคคีไซครั้งนี้
และตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับ เพราะว่าทางด้านแกนนำของทางด้านสปปลาวแล้วก็ทางด้านของไทยนะฮะได้แห่ขบวนจนกระทั่งครบแล้วเรียบร้อยแล้วนะฮะและขณะเดียวกันตอนนี้ก็จอดรถอยู่ที่สวนสาธารณะแล้วจากตรงนี้ต่อไปเราจะตั้งขบวนครับแล้วแล้วก็เดินทางไปที่สวนสาธารณะเป็นจุดแรกก่อนนะครับและขณะเดียวกันก็ตรงไปที่วัดสามัคคีไซครับ
ลาวนี่แหละโดย
และนี่ล่ะ
สิบสองปันนา
สิบสองปันนา
ลือ
เผ่าลือ
เผ่ากึมุ
เผ่ากิมุเออผมคุ้นๆนะมีจะดำสีแดงใช่ปะอันนี้นะครับ
เผ่าผู้น้อย
เผ่าผู้น้อย
เผ่ากะหล่อม
เผ่ากะลอม
ลาวเทิง
ลาวเทิง
ไทยแดง
ไทยแดงเมื่อวานนี้ผมไปแต่งไทยแดงมาด้วยคอยดูด้
เผ่าลือ เผ่าลือ
เผ่าลือ
ไทยดำ
ไทยดำเห็นไหมหลวงน้ำทามีแบบหลายชนเผ่ามากๆเลยแล้วก็แต่งชุดแต่ละชนเผ่าเนี่ยงามหลายๆเลย คือจริงๆแล้วเนี่ยข้าเจ้าบอกมาว่าหลวงน้ำทามีถึงสิบเจ็ดชนเผ่า แล้วก็นี่เป็นส่วนหนึ่งนะแล้วคือชุดแต่งกายเนี่ยผมแยกไม่ออกจริงๆแต่ผมเชื่อว่า เราจะเข้าไปที่สปปลาวลึกให้มากยิ่งขึ้นแล้วพยายามที่จะเรียนรู้นะฮะว่าขนบธรรมเนียมประเพณีของสปปลาวเนี่ยเป็นยังไงนะฮะสบายดี
สบาย
สบายดีโอ้ยชุดสวยมากเลย
ขอบใจหลายๆเด้อ
อันนี้ชุดอะไรเนี่ย
ชุดชนเผ่าม้ง
ชุดทรงเผ่าม้ง
โดย
อ๋อแต่เมื่อคืนอ้ายเห็นไม่ใช่ชุดนี้มีหลายๆชุดปะ
แมนชุดชนเผ่าม้งมีหลายๆชุด เออจะมีอันตั้งแต่เหนือฮอดใต้แต่ละชุดก็ต่างกัน
อ๋อต่างกัน
แมนแมนคือชุดนี้แมนชุดเออแขวงเชียงขวาง
อ๋อเป็นม้งแขวงเชียงขวาง
แมนแมนแมนแล้ว
โอ้นี่ผมจะต้องศึกษาอีกเยอะเลยนะเนี่ย
ใช่แต่ละแขวงจะต่างกัน
อ่าอย่างนี้นี่เอง
แมน
แล้วตอนนี้นี่มายืนรอ
รอขบวน
รอขบวน
ใช่
เราจะตั้งขบวนมาแล้วก็
แมน
พระเจ้าก็จะเดินมาด้วย
โดยมาหาเจ้าชีวิตไทย
อ๋อ ขอบใจหลายๆเลยเด้อ
ใจ
ใจเด้อ โอ้เราจะเห็นว่า แต่ละ คนก็แต่งชุดเป็นชนเผ่าต่างกันเลยนะที่เราเห็นมานะก็มีหลายๆชนเผ่าเลยเราเขาก็เตรียมกันนะที่จะเริ่มขบวนนะฮะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูกันนะว่าเป็นชนเผ่าไหนบ้าง สบายดีสบายดี เจอกันอีกแล้วทีมนี้ <laughs> เป็นยังไงนี่วันนี้มารออะไรเอ่ย
กฐินแห่กฐิน
เอามาฟ้อนเหรอ
ฟ้อนแห่ขึ้นไป
เอาฟ้อนแห่ขึ้นไปอีก แล้วคืนนี้มีแสดงวะ
มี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 
มีนิดหน่อย อ๋อ วันนี้เป็นวันใหญ่แล้วอ๋อตอนนี้เราคือแต่งชุดมาแต่ละคนนี่มา รอขบวนกฐินพระราชทานเหรออ๋อแต่งตัวกันตั้งแต่กี่โมงเนี่ยฮะ
หนึ่งโมง
หนึ่งโมงโอ้ดูแต่ละคนงามหลายๆเลยเด้อ
นั่นก็
และตอนนี้นะฮะขบวนทั้งหมดนะครับที่แห่มารอบเมืองนะครับแล้วก็ทำการลงเดินนะฮะย่างเข้ามาถึงสวนสาธารณะตรงนี้ถือว่าเป็นสวนสาธารณะของหลวงน้ำทานะแขวงหลวงน้ำทาที่เป็นกิจกรรมรื่นเริงนะที่จัดขึ้นณตรงนี้นะแต่ณวันนี้นะครับนั่นได้เชิญผ้ากฐินพระราชทานครับเข้ามาสู่เวทีเล็กนะฮะแล้วก็เวทีด้านขวานั้นคือเวทีศักยภาพนะครับขณะเดียวกันนะพรุ่งนี้ ตอนเช้าเลยเวลาหกโมงเช้าจะเกิดการตักบาตรเกิดขึ้นนะฮะแล้วขณะเดียวกันก็อัญเชิญผ้ากฐินพระราชทานนะครับเข้าสู่วัด สามัคคีไซครับแกนนำของคณะรัฐบาลของสปปลาวและก็ผู้นำของไทยนะครับก็จะได้เคลื่อนไปอยู่ที่วัดสามัคคีไซนะครับ
ที่ตรงนี้ ที่ใจฉันต้องการจะมาหา ได้มาเจอรอยยิ้มเหมือนทุกครา กล่าวคำทักทายสบายดี
ว่าได้มาร่วมงานกฐินพระราชทานก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูง ทางฝ่ายลาวโดยเฉพาะแขวงหลวงน้ำทาเขาการนำแขวงหลวงน้ำทาตีราคาสูงหลายเกี่ยวกับกฐินพระราชทานครั้งนี้หลังจากโควิดพวกเขาก็ได้มาทำ กฐินตัวนี้ถือว่ามาภาคเหนือของลาวและประชาชนลาว จังหวัดใกล้เคียงแต่เวียงจันทน์ทั้งลาวทั้งไทยทั้งภาคเหนือของไทยเหมือนกันให้ความสนใจมาร่วมงานของเราเยอะเนาะจะเห็นมือแรงนี่ก็หลายคนจะจะมาร่วมงานนำก็มีการโฆษณากว้างขวางแล้วก็เป็นอีกบัตรหนึ่งที่ว่าภายหลังนายกเศรษฐาเยี่ยมยามลาว ก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้นโยบายว่าพวกเขาต้องใกล้ชิดติดแทดกันกระชับความสัมพันธ์กันไปมาสู่กันประชาชนประชาชนธุรกิจธุรกิจอย่างนี้นะขอให้ทั้งรายการพวกเขานี่โฆษณาเผยแพร่ให้ ทั่วโลกคนแหละเข้าใจเนาะความหักความแพงความมิตรภาพลาวไทยพวกเขามันอย่างยืนยืนยาวนานนะใดเนาะอันนี้ก็ขอบใจนำที่ว่าทางหน่วยงานพวกเขาได้เสียสละมาร่วมงานวันนี้ถือว่าไกลเด้ธุระกันดารหน่อยนึงแต่ว่าสนุกอากาศดีเนาะอาหารการกินก็เชิญท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวหลวงน้ำท่านี่หลายหลายหลายที่เนาะ
นายกสมาคมไทยลาวก็ให้เกียรติเข้าร่วม
ที่ใจฉันต้องการจะมาหา ได้มาเจอรอยยิ้มเหมือนทุกครา กล่าวคำทักทายสบายดี อบอุ่นใจ ทุกครั้งท่องเที่ยวไปพร้อมกับเธอ ออกไปกิน ออกไปนอน ออกไปเจอ ผจญภัยไปกับเธอช่างแสนดี แม้ว่าในบางครั้งเราห่างกัน แต่ความผูกพันเรายังอยู่เหมือนเดิม รักของเรายิ่งนานยิ่งเพิ่มเติม ใจเธอยังอยู่กับฉัน ใจฉันก็ยังอยู่กับเธอ เรายังรักกันอยู่เสมอ THAI LAO together ชาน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 าโอ้วันเวลา อาจทำให้บ้านเมืองเราเปลี่ยนไป
ຂໍອະໄພເນາະ ທ່ານກຽດຕິຄຸນ ສາດປະເສີດ ປະທານສະມາຄົມໄທລາວ
ใจ
ເພື່ອມິດຕະພາບ ຮັບໂດຍທ່ານ ສີວິໄລ ປັນແກ້ວ ຮອງເຈົ້າແຂວງແຂວງຫຼວງນ້ຳທາ.
รอยยิ้มที่สวยงามของเธอไว้ จากวันนี้นานเท่านานตลอดไป
ບຸນຄຳ ປະທານສະມາຄົມໄทยลาวเพื่อมิตรภาพ ແລະ ຮັບໂດຍທ່ານ ສີວິໄລ ປັນແກ້ວ ຮອງເຈົ້າແຂວງແຂວງຫຼວງນ້ຳທາ.
แต่ความผูกพันเรายังอยู่เหมือนเดิม รักของเรายิ่งนานยิ่งเพิ่มเติม ใจเธอยังอยู่กับฉัน ใจฉันก็ยังอยู่กับเธอ เรายังรักกันอยู่เสมอ THAI LAO together.